วันนี้เรามากันที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร เพื่อกราบไหว้สักการะขอพรพระพุทธไตรรัตนนายก พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อสัมปอกง เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ และใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยาหน้าตักกว้าง ยี่สิบ เมตร สูง สิบเก้า เมตร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เคยได้รับความเสียหายในสมัยเสียกรุง แต่ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอด จนกระทั่งสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ได้โปรดเกล้าให้บูรณะใหม่หมดทั้งองค์และพระราชทานนามใหม่ว่าพระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่รู้จักในหมู่พุทธศาสนิกชนชาวไทยเชื้อสายจีนว่าหลวงพ่อซัมปอกง ในพระอุโบสถวัดพนัญเชิงนั้นมีพระพุทธรูปสำคัญสามองค์คือพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปูน และพระพุทธรูปนาค พระพุทธรูปทองเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยทำจากทองสำริดหน้าตักกว้างสามศอกสูงสี่ศอก มีสีทองเหลื่อมอร่ามใสเป็นเงาสะท้อนอย่างชัดเจน องค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยาหน้าตักกว้างสี่ศอกสูงห้าศอก ส่วนพระพุทธรูปนาคนั้นเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยจะมีสีออกแดงๆ หน้าตักกว้างสามศอกสูงห้าศอก กล่าวกันว่าพระพุทธรูปทองและนาคนี้เพิ่งถูกค้นพบเป็นพระทองและพระนาคด้วยบังเอิญ เนื่องจากแต่เดิมทีพระพุทธรูปทั้งสององค์ถูกฉาบเคลือบด้วยปูนจนมีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปปูนปั้นทั่วไป สาเหตุคงเพราะว่าช่วงเวลาก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะถูกข้าศึกบุกตีพระนคร คนในสมัยนั้นเกรงว่าพระพุทธรูปทองและพระพุทธรูปนาคนี้จะถูกขโมยหรือเผาเอาทองไปจึงฉาบปูนเคลือบและปั้นปูนในขณะที่ปูนยังไม่แห้งเพื่อเป็นการทำลายจีวรและลักษณะต่างๆ เช่น ปั้นรูปพระพักตร์พระเกศาเพื่อให้เข้าใจว่าไม่ใช่พระทองคำและพระนาค จนกระทั่งภายหลังมีผู้ไปค้นพบว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำเนื่องจากเศษปูนได้กระเทาะออกจากเนื้อและพบว่าเนื้อภายในเป็นทอง จึงได้ค่อยๆกระเทาะปูนออกให้หมด จึงได้เห็นว่าเป็นพระทองคำทั้งองค์และนำมาประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถของวัด นอกจากหลวงพ่อโตหรือเจ้าพ่อซัมปอกงแห่งวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีผู้คนมากราบสักการะอย่างเนืองแน่นทุกวันแล้ว ใกล้กันนั้นยังมีศาลพระนางสร้อยดอกหมากหรือศาลเจ้าแม่แอเนียอันเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรมในยุคก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาที่มีผู้คนที่ต้องการขอพรแห่งความรักมาสักการะไม่น้อยเช่นกัน และมีสถานที่อีกมากมายให้เที่ยวชมภายในวัดมาเที่ยวชมกันเยอะๆนะครับ ที่นี่วัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา